Rồi nhưng mà phải nhờ nhờ các bạn khác làm cho mình thì không thể làm được, nhưng mà ngại quá không thể nói được.
Quá. Quá. Thế à, lúc đấy thế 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 có tỏ tình được không? แบบไปจีบได้บ่
Ồ, đó, đó thất bại nha mọi người.
Thất bại. <laughs> Hello, xin chào, สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับพวกเรา
ในหัวข้อที่มีชื่อว่าคำถามตามจื้อ
สองคน อ้าวบ่แม่นเปลี่ยนเอาเอา TikTok มาติ
บ่แม่นคิดเอง
โอเค
Ok, bây giờ chúng ta sẽ vào chủ đề luôn nha. Chủ đề là câu hỏi tự nhiên ấy. Uhm, น่าจะแม่นดอก
Đúng đúng.
<laughs> แบบว่า câu hỏi cái mà hỏi cái gì cũng được. Ok, bây giờ bắt đầu hỏi bạn luôn nha. ตอนนี้เขาจะเริ่มต้นถามมูเลยนะว่าเออคำถามนี้นึงเลยเนอะ โอเคแบบ <laughs> พร้อมบ่
ขอ
ถามนะ
คำถามเลย
เคยอันนั้นว่าเคยลักเงินแม่ว่าตอนยังน้อย
บ่เคยเพราะเป็นคนซื่อสัตย์นะจุงทีจุงทีก็เลยแบบบ่เคย
เออ đó thế à,
ลักเงินแม่
Trung Thủy đã từng đã từng trộm tiền mẹ hay không ấy?
Chưa bao giờ có.
À, chưa bao giờ. Ok, rất tốt.
Đúng rồi,
Ừ.
người tốt.
Ok.
Tốt. Cho từ hỏi nha. Bạn nghĩ là bạn là người chung thủy hay là người đa tính? Đa tính.
Oh my god.
Đa tính.
Oh my god.
คิดว่าตัวเองเป็นคนนั้นหลายเจอบ่หรือเป็นคนซื่อสัตย์อ่าจักเปอร์เซ็นต์ความหลายเจ้าเจ้าสู้นะ
เออก็ต้องแน่นอนแหละเออบ่แม่นบ่ได้เจอก็ต้องแน่นอนอันทางเดียวอยู่แล้วเนาะ <laughs> แบบเออchắc chắn chung thủy rồi. Nhưng mà năm mươi năm mươi thôi nha, cái này thì không. Ui, ui không phải. <laughs> tám mươi, tám mươi là chung thủy, yêu thật mà, yêu ai thì yêu thật, đúng rồi. Và năm mươi thì năm ờ không phải, hai mươi thì mình cũng phủ phủ แบบว่า sáu phần trăm นะเขาก็แบบ
โอเคโอเค
เออ อันนั้นเอาไว้สินะ
เออ สรุปไปสไลด์มาคือบุจุงถีเนาะทุกคน
บ่chung thủy อยู่เด้อ Ok, bây giờ câu hỏi tiếp theo nha. Khi học ở phổ thông, ຕອນຍັງຮຽນມັດທະຍົມຫັ້ນນະເຄີຍແອບມັກລຸ້ນອ້າຍຫຼືວ່າລຸ້ນນ້ອງມາແບບเกี่ยวว่า đã từng yêu thầm các anh hay là các em không? Khi học phổ thông nha.
Học ở phổ thông à?
Đúng rồi.
ตอนนั้นเป็นคนที่แบบตั้งใจเรียนซี้นะก็เลยว่าบ่ได้บ่ได้สนใจเรื่องความรักแล้วก็บ่ได้คิดว่าอยากมีความรักแด่ซี้นะก็เลยว่าบ่ได้สนใจเพิ่นเลย
Ừ. เพียงแต่แอบมักนะแอบมัก คือ
Không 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 có ai nào cả luôn. Không được
Không có ai luôn á.
vâng không không được quan tâm đến điều này thì à, quan tâm đến việc học thôi.
Ôi. Quá là chăm chỉ học đúng không?
Cũng cũng không hiểu bản thân,
Ừ.
cũng không chăm nhưng mà kiểu thích thích thôi.
À, ok ok.
คำถามที่สองเคยมีแฟนมาแล้วกี่คนเคยมีแฟนมาแล้ว กี่คน
Oh my god.
อันเด้อ
Ừ, sao lại hỏi câu này?
À, à, đã từng có người yêu chưa? Người yêu là em hay là cái gì? Các em hay là các em? Trả lời nào.
ถ้าจะว่าตัวนี้นะมาใจโบแต่ว่าเราซื่อๆเนาะนี่ก็ที่ตอบถ้าถามมาแล้วก็ที่ตอบแบบเคยมีอยู่แต่ว่าแบบเคยมีที่เป็นจริงๆจังๆนี่นะมันก็ไม่ได้มีหลายดอกเนาะ
บ่หลายบ่หลาย
บ่หลายแบบอืมอันนี้ขอเป็นคำถามที่บบอกได้บอกเพราะมันเป็นความลับนะเคยบอกมันมีอยู่เคยมีอยู่เคยมีรุ่นไอรุ่นเอื้อยโอ๊ยบ่แม่น Tiếp theo. <laughs> ต่อไปอีกคำถามต่อไปอีกเคยเข้าหาผู้ชายก่อนบ่แบบเคยจีบผู้ชายก่อนบ่ đã từng đi tỏ tình bạn trai trước hay đi yêu bạn trai trước, đi tán bạn trai trước đấy?
Cái này thì ngại nhỉ.
Ê, sao lại ngại?
À, cũng cũng đã từng rồi nhưng mà phải nhờ nhờ các bạn khác làm cho mình thì không thể làm được.
Quá.
<laughs> Nhưng mà ngại quá, không thể nói được.
Quá. Thế à, lúc đấy thế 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 có tỏ tình được không? แบบไปจีบได้บ่
Ồ, đó, đó thất bại nha mọi người.
Thất bại.
Đừng có làm theo.
Ủa thế à? สรุปแบบสรุปแม่นบ่สำเร็จแม่นบ่
เนี่ย
อ๋อต้องแม่นผู้ชายมาจีบเราจึงสำเร็จนะค่ะไปจีบผู้ชายบ่สำเร็จเนาะเออโอเคโอเคโอเค
คำถามที่สามเนาะ
อืม
เดทแรกของอันนี้แม่นผู้เด้อแล้วก็อ่าตอนนั้นแม่นรู้สึกแนวเด้อ เล่าความรู้สึกให้ฟังนี่บ่
ขอขอบลาบูซื่อเนาะเออไผก็มียอมรับว่าไผก็มีแฟนนั่นน่ะคนทำอีไผก็มีอยู่แล้วเออแม่นแล้วเนาะแบบ เคยตอนนั้นแม่นแบบลมอินอินซื่อๆเนาะแบบตอนเรียนอยู่มปลายเนาะอ่าคิดเด้อลูกเด้อหอโขทงเนี่ยที่อ่าคนนั้นก็เป็นรุ่นอายเนาะเออแต่ว่าแบบไปกินตำมันน่ะไปกินตำแบบเลิกเรียนแล้วเพิ่นชวนไปกินตำเนาะกินตำบ่พออยู่นั้นมีฮ้านตำอุ้ยเขินเดะถึกเดทแบบถึกถึกสวนเธอน้ำอินจริงนะอุ้ยแต่ว่ามันเป็นกลางเวียนซื่อๆเนาะหลังจากที่แบบเลิกเรียนแล้วไปกินตำเดียวไปก็ไปตอนนั้นบ่รู้ว่าจะจ่ายเงินแบบไหนเนาะแบบอ่าหารสองวันหรือว่าเดินสินะทำอีเธอทำอีเดนเนาะแบบก็รู้สึกเขินอายเลยนะโอเคนี่ก็คือเดทแรกเนาะอืม
แม่นบ่ อ๋อแม่นว่าแม่นว่า
Ok, bây giờ đến là câu hỏi thứ tư của bạn nha. ຕອນນີ້ຮອດຄຳຖາມທີ່ສີ່ຂອງໝູ່ເນາະຄືຈະຖາມວ່າແບບເวลาอยู่นำแฟนนั้นนะມັກຫຍັງທີ່ສຸດ <laughs> Ờ khi ở với người yêu thích cái gì nhất?
ว่าไงก็ Thích cái gì hay là thích làm gì?
À, thích làm gì cũng được, thích cái gì cũng được.
À, tớ thích thì ờ, แบบขับรถหัวเนี่ยแล้วก็มันรู้สึกน่ารักนะ
Ôi, โอ้บางอย่างบางให้เขาจะจำหัวแบบนี้ไปแล้วก็อืม โอ้โอ้ยยังมีอ่ะยังมีม้วนก้อนเท่ได้แล้ว
Có cái gì mà
Hello ຕອນນີ້ກໍມີທ່ານຜູ້ຊົມສອງຄົນມາຟັງນຳເນາະຕອນນີ້ມີ có hai bạn à, hai khán giả đi xem nhé.
Câu hỏi tiếp theo, câu hỏi thứ tư. À, คิดว่าตัวเองเคยหลงผู้ชายบ่แบบหลงคนฮักน่ะหลงสุดๆเลยแม่นไผเนาะสามารถเล่าให้ฟังได้บ่
บ่บอกสื่อแต่ว่าแบบเกือบมาทุกคนเลยหลงนะ เออแท้ตอนนี้นะว่าความจริงแบบมีคนหนึงที่แบบว่า ตอนฮักทำอินนะฮักเฮ้จนนะบ้าอีหลีเนาะแบบหมู่ไผที่อยู่นำก็จะอาจจะฮู้เนาะแม่น บ่
Cho ý kiến đồng ý. Đồng ý.
โอ้ยแต่ว่าแบบโดนๆไปเขาก็รู้สึกเบื่อแบบเกือบว่าหลงไปทุกคนบ่มีไผคนหนึงที่ว่าหลงแฮงๆเออ
Ban tuần tuyết
ก็ว่าหลงไปทุกคนนั่นแหละเออแม่
Bạn
ban tuần tuyết
เออ
tuần tuyệt bái.
bài ก็คืออ่อย คือดอกคืออ่อยคือกันอ่อยเลยดอก
บ่เอาเด้อความฮักแบบอ่อยเนียมบ่เอาความฮักแบบอ่อยเนียม
โอ้ยความพักเลยโอ้ยเนียมจึงคัก
Bây giờ đến câu hỏi cuối cùng của bạn. คำถามสุดท้ายของมู่แล้ว
Làm luôn.
คือจะถามว่า ปัจจุบัน hiện tại Có mấy người yêu? <laughs> มีแฟน จักคน
Có mấy người yêu.
มีแฟนจักคนอือต้องเตอ ฮู้แล้วบ่จำเป็นระบุชื่อบอกซื่อๆ
Người mà họ yêu thì có nhiều, nhưng người mà ta yêu họ thì không có.
Ý, nói thật, người người mà đang yêu hay là kiểu mà đang đang กำลังแบบกำลังแบบเปิดใจกันกำลังđang tìm hiểu đấy นะมีจักคนด้วยแบบเออจังซี่ซื่อ
Có nhiều.
ๆ Có nhiều á. Cụ thể hơn.
Hai.
Hai. À, ok, ໂດຍ ຂອບໃຈ Thank you.
คำถามสุดท้ายเนาะก็คือมีสเปคได้ว่าผู้ชายที่มีมักหั้นแม่นไผ
ໂດຍ อุ้ยสเปคหมีนั่นจังใดก็ได้ เตี้ยก็ได้ สูงก็ได้แบบเทิบcũng được, cao cũng được miễn là ถ้าเขาตามใจเขาเออ miễn là người ta chiều mình và đẹp trai ừ thế đây là được thôiแบบ
Ý là yêu hết nha mọi người.
Đúng rồi. <laughs> Đến đây video của chúng tôi đã kết thúc. Mọi người nhớ theo dõi.
Bye bye.
<laughs> Bye bye bye.
จบแล้วเด้อวิดีโอนี้มาพบกับวิดีโอหน้า
Nếu ai muốn hỏi à, câu hỏi như thế nào thì có thể comment vào đây thì video sau sẽ làm à những câu hỏi.